เฮียบอสเสียงกูเบาก็บ่นกู กูไม่ให้มึงเล่นหรอก
คือเหมือนแบบเหมือนจูนอนแล้วอะแล้วมึงก็ทำอะไรก็ได้
I will bring peace to this universe, no matter the cost.
กูไม่ใช่พวกเก็บ กด
Round one, go!
ที่มึงว่าเพื่อนกูเหรอไอ้
Someone's gotta guard the galaxy.
เอ้า
Might as well be me.
กูแบ่งเวลามาเล่นกับพวกมึงให้มันดีแค่ไหนแล้วไอ้เหี้ย
Soul remains noble as my sword
กูเนี่ยบริหารเวลาเป็น มึง stream ได้ไหม
หืม อะไร
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เตอ
Depends on who I'm talking to. Are you Spectre?
stream กู stream ตั้งแต่โตน่ะ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เตอ
ตั้งแต่ชุดเมดอะ
เหงาใจ
Maybe, but he
โอ้โหสวย
The battle starts in
สวย
4, 3, 2, 1. Hostiles coming You need to stop that vehicle in its tracks.
เตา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  จะโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทูเอตัวเองเหมือนกันที่ตดไปค้ำไป
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมันมีตัวมาล้วงมีตัวมาล้วงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยสกปรก
สวยไอ้แม็กมึงแม่งคำเบอร์ก็คือกูอ่ะ
เบอร์ก็คือ มึงก็กูมาเล่นคำเบอร์กับเบอร์เบอร์มากี่ตัวแล้วไอ้เหี้ย
สุดๆน้องชายเฮ้ยใครโดนล้วงอ่ะเพื่อนโดนล้วง
แต่กูอยากได้ฮิวอ่ะกูอยากได้ฮิวอ่ะกูอยากได้ฮิวอ่ะ
โอ้เหี้ย มึงเพิ่งได้ยินเหรอ
กูอยากได้ฮิว
เพื่อนโดนล้วงเพื่อนโดนล้วง
อ๋อแฟนตายไปละ
มึงเพิ่งได้ยินเหรอว่าเสียงกู ก็กูโดนล้วงอะ
เออมึงเล่นตัวอะไร
มูไนท์
โอ้ห่วยเอาตัวรอดเป็นยอดดีตลอดอ่ะ ว่าเธอคิดถึงฉัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวคอยรอเธอกลับไป
โอ้ไอ้เหี้ยไอรอนแมนแม่งบินหัวทิ่มพื้นอยู่อะไอ้สัสทีมเราอะ
ไอเอาหัวไถ่พื้นเลยเฮียเคยทำอยู่
เออไอ้เหี้ยมันเอาหัวไถพื้นอยู่อะ มันทำเหี้ยอะไรวะ
ไอรอนแมนบินต่ำไง
เออไปเริ่มใหม่ตั้งแต่บอลสามดีกว่า
โอ้โหเฮีย
เราต้องรอ
They hit a checkpoint.
นานนะ
Now might be a good time to stop them.
โอ้โหกูโดนล้วง
ว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้อง
ไอ้ใหม่มึงเล่นตัวอะไรวะ
สกาเลตวิท
มึงโยพลังมันหน่อยดิไอ้เหี้ย
โชว์ล่างเฮียกูไม่รู้ว่ามันเอาลูกซองเป่าหัวกูเนี่ย เอาแม่งดีเอาแม่งดี งูตายหนึ่ง กูด้วย กูตายด้วย ไอ้เหี้ยตัวฉลามมันยิงแรงจังวะอีสัตว์ เมื่อเราต้องห่าง
Just in time.
เลยไม่แน่ใจ บอกหน่อยได้ไหม บอกฉันหน่อย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อ้าว
ไอ้เหี้ยรถมันไม่มีเบรกแล้วเหรอวะ
That one hurts. My soul is stubborn.
อืม
You stop them in their
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ฉลามมันปีนกำแพงยังไงวะ
Not good odds.
กด spacebar
พอฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวัน โดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศ
ใครใช้เวลาอันตีเก็บเสียวะ
ฉันก็ควยแข็งใส่เธอเหมือนกัน
อุ้ย
Back from limbo.
ไอ้พวกเฮียนี่แม่งทะลึ่งเนาะ
Now might be a good time to stop.
อุ้ยเหี้ยโดนล้วงอีกแล้ว โอ้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยตัวฉลามทีมนั้นมันโหดมากเลยว่ะเพื่อน
อะ ก็ต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ
Better stop that vehicle!
แซงทำเป็นดี อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ เชื่อบอดาวตามเปะเอินเดินวซา
<coughs>
จุนทาบุน อมแปะมาปูกาเตอร์มูลีกูเจงกัมโปเต็งกันเตกูทีเกินกุน
โอ้โหนินจามันล้วงอ่ะ
เธอรับฟังไหม
มึงว่าข้างบ้านเขาสงสัยว่ามึงเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ยินล็อกไอ้เหี้ยห้องกูเก็บเสียง
กูพูดเสียงเบา
เก็บเสียงเข้า
Feeling better now, thanks. That had to hurt.
หิวหน่อยขอร้องละไอ้เหี้ย
Look out, spider nest! I'll patch you up.
โอ้โหกูโดนล้วงอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
Too many of them.
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรแม่นจังวะมึงยิงกูโดนทุกเม็ดเลยเหรออีสัตว์แม่มึงกำเนิดเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมันยิงกูโดนทุกนัดเลยกูจะบินหรือจะเดินมันยิงกูโดนหมดเลย
Mind over matter.
กูแก้แค้นให้เฟิร์ส
Is back!
You made your last mistake. I'll take good care of your guards.
โง่ตายหมด
Charge!
The current score is 0-2-3. Time to switch things up, including which side you're on.
I have mutant powers.
You'll need a top-notch team to win this one.
อมพระมาโอ้โหดูเอลิสคือมึงสุดแล้วใช่ไหม
<laughs> ไปสุดอะ
Round two.
Light doesn't dispel darkness.
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
It helps me see the darkness and face it.
Fools! Do you truly believe you can stop my grand scheme?
30 seconds before you attack. Get ready.
อมปะมาปูดกอปอเตื้อ
You save yourselves. Is it really me?
Some days, I'm not even sure I have been lost between realities so
Well, you're not lost anymore. You'll always have a place with us, in any universe.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
มาแล้วจ้า
Help get that vehicle to its destination.
อืม
Piece of cake. Yo, save a tree.
ไอ้เหี้ยมันยิงฟรีอยู่ใครด้วยลิสไปลวงดิ
Think about what you did, Castle.
Drown in the abyss.
What do I hit next? I'm taking requests.
You're mine. Well, who's next?
ทีมเราไปไหนหมดวะ
You're halfway there. Keep going.
Anybody got a bandage?
เยสไอแม็กล่างแบ็คแบ็คซาบ
กูไม่ฮิวไอ้เหี้ยมึงจะให้กูฮิวมึงก็หยิบฮิวหยิบแทงมาดิไอ้สัตว์
Purple's not so funny now, is it?
The gods themselves are counting on us.
ไม่มาห้องชั้นหลัง
Almost there. Don't turn back now.
ซ้ายขวาเต็มแล้วนะขวาสามตัวมีฉลามปืนแล้วก็ปืน
เฮียกูเก็บห้ายัดเข้
ซิลเวอร์
ถ้าไม่มีใครคิวกูจริงอะ
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
หลังเต็ม
ไป
Be strong together.
ไอแม็กพิมพ์ไปโนโนเดี๋ยว
My time to shine.
ดูแลตัวเองดีเฮียดูเล่นดูลิตอ่ะ
Get that vehicle moving again.
เออ
That one hurts.
ให้ลอยไปลงสู่ทะเล
Don't lose faith.
Pulse charge!
We can still reach the world tree.
Pulse cannons and arguments.
I like the cold. The gods themselves are counting on us.
Please give me a challenge. Tony! I guess a turret is Punisher's final form. I kicked Punisher out of his turret. Let's pop back up under their noses.
โอ้ ย อยากได้คิวจังเลยไอ้กวก
Helping from the shadows. That took the edge off, thanks.
You're halfway there. Keep going.
The darkness. Suffer in the darkness. I don't think that's the welcoming committee.
My time to shine.
Lights out.
Get that vehicle moving again.
Pop back up under their noses. That took the edge off, thanks.
ไอ้เฮียเราเหลือเวลา3 นาทีเองเพื่อน
Us against the world.
I am ready to put on a show.
Suffer in the darkness. Get in here, y'all.
Ah, that's better.
อืม
My time to shine.
A nice deep freeze.
Lights out. The dragon unleashed! Armed and dangerous!
I'm cold.
แข่ง แข่งวะ
A nice deep freeze. I put you on ice. Much to prove.
Get that vehicle moving again!
Lights out.
Punisher's in turret mode.
Get in here, y'all.
Pulse charge, fire!
A nice deep
แพ้ละไอ้เหี้ยกูว่า
and a nice deep freeze.
Get
I'm good to go.
โอ้โห
that vehicle moving again!
ตัวเหี้ยตามตัวลวงแล้วเหี้ย
โอ้โห
กูลงไม่ได้
Here's how you shoot! Welcome to the Dark Force Dimension.
Please, we're hurt.
Step lively.
ที่กูเดินผ่านแบบเดียว
Get that vehicle moving again!
What do I do for an on?
Judge,
เดี๋ยวกูเดิน
jury, executioner! We need you. Right on.
Only 60 seconds left.
ฮะทีมเรามี มันยังไม่เปลี่ยนตัวอีกเหรอไอไอรอนแมนอะ
เออ
Get that vehicle moving again! It's the grand finale!
I am ready to put on a show!
The final 10 seconds! We'll have to keep fighting until we have a winner.
โอ้โหกูโดนลวง
A nice deep
เธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันดีเกิน ที่สำหรับเธอ ไม่ทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่
แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา เรายังไม่แพ้เราจะแพ้ไฟไม่ได้ เราจะแพ้ไฟไม่ได้ เราจะแพ้ไฟไม่ได้
I am ready to put on a show.
โอ้โห
A nice
มันยิงกูตายกลางอากาศเลยอะ
คุณจะถุย
Final score.
มา
1, 2, 3.
อีกแล้วพอกูเปิดอันตีหมดเวลา
ยังข้างข้างใน
Well, you can't expect to win them all.
กูยอม แพ้ว่ะ กูไม่เคยเห็น ไอรอนแมนที่ไร้ประโยชน์ขนาดนี้มาก่อน
แสดงว่ายังไม่เจอกู
โอ้ยเชี่ยมันเลือกฝรั่งคิวสี่เอ็ดนะ
ไอ้เหี้ยมันแพ้ตั้งแต่พวกมึงเลือกดูเอลิสหมดทุกคนแหละไอ้สัตว์
ก็มึงดูดิมึงเห็นดูดิได้ที่นั่นมาไหมล่ะตอนเราบวกกันตอนแรกอะ มันแค้นไง
มันแพ้ตั้งแต่ไอรอนแมนแล้วไอ้เหี้ย แต่มึงให้ทีมนั้นชนะไปเถอะ กูโดนยิงตายกลางอากาศหลายรอบละ ใจเธอก็มีแต่เขา ไอ้ตาไม่เล่นไง
ไม่เล่น
และฉันก็สุขใจงั้นจบตอนนี้กูไปนอนละ
เออ
Pick your hero. Or villain. I'm not judging.
กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอ ร้องไห้ มีความลับที่อยู่ในใจ
มันเป็นทาง
มีความลับที่อยู่ข้างใน
I will bring peace to this universe, no matter the cost.
I like to look at my shoulders again. I hope I make her proud.
I will leave this universe a better place than it was before I was created.
Don't hero in any reality.
30 seconds before you attack.
สมมติว่าเธอ ลา
Get ready.
สมมติว่าน้ำตา
สมมติว่าเก๊แก
Good, 'cause I didn't bring anything else.
I cannot let Doom do any more damage to the web of life and destiny. The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area.
โกโก้พาวเวอร์เรนเจอร์
Past or future, as long as folks are living on their knees, I'll keep standing up. You are not alone. Proof that one person should never possess this much power.
Powering up. Whoever they are,
ไอ้เหี้ยกูมาถึงกูตายเลยนะ
Looks like the mission area is yours to capture now.
หิวกูหน่อยเฮีย
Looks like the Punisher is upping his game.
โอ้
อืม
มึงเห็นตัวไอ้ตั้งป้อมไหมน่ะ
บอกไอ้เหี้ยเฟิร์สเลย
Destiny awaits.
Capture the mission area!
กูโดนยัดสามเลย
ไปไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนนี้เต็มเลยตัวตั้งป้อมอ่ะ
ก็กูบอกอยู่
มันอยู่ข้างบนหน้าฐานเรา
ไอ้เหี้ยแม่งหิวสามตัวโอ้โห กูไว้เถอะ
อ๋อ กูต้องเอาจริงแล้ว
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูแทงนะไอ้สัตว์ ยิงกูสามทีกูตายเลย
กูโดนมาแล้ว ไม่ต้องกรีดเพื่อน กูชินละ
ไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนนะเกม วันไหนก็เป็นสุข
ไอ้เหี้ย
Their team's capture progress has passed the halfway point.
ตัวฉันก็ สุขใจ
ไอ้เหี้ยเฮเล่แม่ง ยิงทีเดียวหมดครึ่งหลอดเลยสัตว์
เรื่องมันไม่ยุบเลยวะ
A legend shall never
ไอ้เหี้ยมึงดูเลือดมันเด้งดิ
เออ
ไอ้เหี้ยเขียวเนี่ย
ก็มันไม่มีใครไปล้วงกันอะตัวฮิวก็อยู่ข้างหลังอะ เก่งเนาะฝั่งนู้นนะไอสัตว์เก่งเนาะ
เนาะคา18ท้ายศูนย์อะ
ยิงโดนทุกนัดอะเก่งเนาะไอเหี้ย
มันคิดว่ามันเล่นได้คนเดียวเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ยิงคนเดียวไม่เท่าไหร่นะเข้าหัวด้วย แปะแปะแปะเลยอะไอ้เหี้ย3 เมตรอะ
มึงโหลดโปรแล้วเหรอเนี่ยไอเหี้ย รอเหี้ยอะไร
รอเหี้ยอะไรอะ
ว่ามันมีโปรแล้วเกม
กูรายงานก่อนไอเหี้ย
กูโดนเฮล่ายิงเข้าหัวอย่างเดียวเลย
ไอสัตว์มันชื่อเหี้ยอะไรวะ
โดนทุกนัดอะไอ้เหี้ยไม่มีนัดไหนที่ไม่พลาดอะ
ไอเหี้ยเพิ่งเปิดมีโปรแล้วใช่ไหม หรือว่ามันใช้โปรเดียวกับ Overwatch วะ
Get ready.
Auto Aim อะ
Are you anxious?
เฮล่า
I don't know
Can I help?
กูรายงานไปว่าก็ไม่โดน แบนแล้ว
The Guardians of the Galaxy are misfits
เซิร์ฟมันไม่เปิดอ่ะ
who make me feel at home.
มันไม่กล้าแบนหรอก หรือมันเล่นเก่งไหมแต่เป็นผู้เล่นเก่า Overwatch เปล่ามันเลย
4,
ผม
3, 2, 1.
skill มันคล้ายๆกัน
Capture the mission area.
เกม
Got it?
มันเหมือนเอาหลายตัวมารวมกันอะ
กูกลับไปเล่นวาโลดีกว่า เดี๋ยวเกมแม่งกระจอก
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
ไอ้เหี้ยมึงดูเฮล่าดิเอ้า กูเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยกูโดนสองทีอ่ะปักปักตาย แม่งยิงโดนทุกนัดเลยเฮีย
Looks like the mission area
กูว่าแม่งไม่ใช่คนเว้ย แม่งเป็นปีศาจ
มันคืออะไรวะ
Capture the mission area!
โอ้โหไม่ฉีกเลยเว้ย
We are undefeatable!
โอ้
โอ้โหเฮล่า ไม่ใช่ เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย มึงแม่นขนาดนี้มึงไม่ไปแข่งเลยวะไอ้สัตว์
มา
โอ้โหเหี้ยเฮล่าตัวละสอง
Well, not bad.
I am ready to put on a show.
นี่อะไรอ่ะ ยังรอ
It's the grand finale.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
โอ้โห
นี่กูยังเดินไม่ถึงอ่ะไอ้เหี้ยเลือดกูตายอ่ะกูยังเดินไม่ถึงตรงกลางอ่ะ
โอ้โห กูเข้าประชิดมันไม่ได้เลยวะเพื่อน กูยอมแพ้ละ มึงไปให้พ่อมึงสู้ด้วยนะไอ้เหี้ยค่า30ตายศูนย์อะ
ลอง report ดีกว่าไอ้เหี้ย
มัน report ยังไงวะ
มันชื่อว่าอะไร
ADFC
report เลยเหี้ย
มึงเก่งเกินอ่ะไอ้เหี้ย คือมึงเก่งเกินอ่ะ
ไม่ไปแข่งไว้เหี้ย มึงมาอยู่แรงบอลทำไมเนี่ย
Can't expect to win them all.
ไอสัตว์
เหมือนมึงเพิ่งแข่งเกมอื่นเสร็จแล้วแบบอยากกดมาเล่นเกมนี้ขำๆอ่ะ35ตายศูนย์ มึงลองดูไฮไลท์มันดิไอ้เหี้ย มันดูได้ปะ
ได้ปะไอเฟิร์สไม่รู้
น่าจะดูได้แค่ไฮไลท์ฝั่งเรา ดูไฮไลท์ฝั่งเราไม่ได้แต่ดู replay เกมได้
ไม่มีวัน กูไปนอนแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราเจอดี
เหี้ย
ไปดิไปนอนกันเถอะ
กูเจออย่างนี้กูไปนอนดีกว่าวะ
จริง
อืม
มันยิงร้องเลยเหรอ
โอ้โห มึง คือมึงออกไปมึงโดนยิงสองนัดมึงตายเลยอะเข้าหัว แปะแปะตายเลยออกไป
ไอ้เหี้ย กูร้อนตั้งกูไม่อยากเล่นตั้งแต่ ตอนนั้นแหละไอ้เหี้ย